ไปใส่หมูคำเอ้า หาแนวกินได้ไปใส่เบ็ดบ่
เออคืออยู่
ใส่เบ็ดอยู่ทุ่งนานั่นน่ะ
เออ
อือเจ้าไปขุด ขี้เดือนมาเด้อ
อืม
เดี๋ยวสิไปเอา ข่อยสิไปชาร์จแบตไว้ก่อน ไปหาใส่เบ็ดมื้อแลงเฮา สิซื้อเหล้าสัก ขวดใหญ่หนึงพอดี พอจะได้ หนีเมียออกจากบ้านน่ะนะ
โอ้ได้การ
อืม
การ
โน่นโอ้ย
อืม
อยู่บ้านมาอาทิตย์หนึงน่ะ อยากกินเหล้าก็บ่ได้กินเพราะฉันได้เส้นเนี่ยเหล้าขาวร้านยายตอดขวดใหญ่นะครับยาเส้นสองห่อนั่นน่ะ
อืม
มา
อืม
เดี๋ยวมื้อแลงใส่เบ็ดเนาะเนาะ
เออ
ข่อยสิ หาเลาะขุดขี้เดือนพร้อม
อืม
ซุมอึดเวียกเอ้ย
ไม่หยังไอ้นี่
จัก
อึดเวียกมองได้สิไปใส่เบ็ดใส่ปูใส่ปลาอยู่ว่าเฮาอึดเวียก
อืม คนกำลังวางแผนอยู่ที่
เออ กำลังวางแผนอยู่ว่าไปใส่เบ็ดใส่หยังเจ้าของน่ะอึดเวียกไปหาเบ้าจังซั่นจังซี่มันสิไปไสวะ
โอ้ยจังไดวะ อืมพุ่นละไปทางพุ่น
เอาในมือมันถือหยังน่ะ มันกินเหล้านำติ
แม่นละมั้ง
ฮะ
จีแม่นละมั้ง
มีดอกไม้อยู่ในอ้าย
เออ
ไปซ่อมมึงบ่ ไปไปซ่อมมึงไปซ่อมมึง
จอเพิ่งมา
จอบมึงมันเฮ็ดหยังวะ ไปจอบมึงกันเนาะ
หอดหมองแล้วมัน ดีคักคัก เจ้าพ่อกกดู สาธุเจ้าพ่อเอ้ยมื้อนี้ลูก สิมาขอโศกขอพร ขอโศกขอลาภขอจักแดงแดงจึงครึงจึงครึงได้บ่จ้าสามตัว ขอจักเงินแสนเงินล้านเด้อรอบนี้สาธุ
นานข่อยว่าแล้วไอ้นี่ ไปเฮา เดี๋ยวไป เบิ่งกับข่อยว่าแล้วมันต้องมีแผนอะไรสักอย่างไปตามมามามา
โอ้ยสาธุเจ้าพ่อโคกดูเอ้ย มื้อนี้ลูกสิมาขอโศกขอลาภขอสามตัวแดงๆจึงครึ่งเลยเด้อเจ้าพ่อเอ้ย เนี่ยเนี่ย เจ้าพ่อ โบกใหญ่ๆเนาะจ้ะ จะได้แม่นๆโบกใหญ่ๆเนาะ ว้าว เต็มบอก โอ้ยของเทศได้จ้ะ ของเทศ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ต้อม
เมียง บอก เห็นเจ้ามา ขอโศกมาน้ำเนาะ
มึงกินติ
ผู้ใดสิกิน
กูบ่เชื่อมึงดอก
เอาบ่ได้กินเนาะ เหม็นบ่ล่ะ บอกเลยบ่ได้กินเหล้าดอก เจ้า
มึงไปกินหยังมาต้อม
กินส้มผัก
อุ้ย
ผู้ใดสิไปกิน
อย่าพาเสียงดัง
อือ ขอโศกน้ำ กินให้เพิ่นอีก
อย่าพากันเสียงดังมึงอย่าปากพระตู่จะพอสักสีเทบ่นะ โบกใหญ่โบกสองบันเอาอีกเด้อลองเบิ่งไหมดู
เห็นแล้วบ่เลขอ่ะ ฮะเป็นหยังครับเลขบ่ แมวอ๋อ
ของแท้
ของโบกนี่
น่ากินอีกทีตอบ
โอ้ว่าสิไปลักกิน ผู้ใดสิไปกิน มีสมพักแล้ว
กินสมผักอีกแล้ว
แสดงว่าสิให้สามโตได้นี่
ของแท้
อือของแท้
ว้า ปาด ครึ่งขวด เลยได้จะบ่ ของแท้อยู่บ่ เฮ้ย บ้านเสือปานใด อีกเจ้าโบกด้วยนะ นั่น ศักดิ์สิทธิ์แท้มันบ่ของแท้มันบ่ เบิ่งนั่นลองเบิ่งอีกจักรอบด้วยน่ะ โบกสามน่ะได้ คันแม่นศักดิ์สิทธิ์แท้ของแท้ มารอบหน้าข่อยสามขวดใหญ่เลย สามแดงๆเด้อสามแดงๆสามแดงๆสามแดงๆ
เป็นหยังเด้อ ว้าย มันไม่แน่บ่นี่
สัน ของแท้แล้วนี่
ของแท้ตัว
โอ้
โอ้
ว้า
ไอ้นี่ ของแท้ได้นี่
สองบวกใหญ่
ของแท้ของแท้ ของแท้เนาะ
สิเบิดขวดนะ ลองเบิ่งอีกจะโบกกันนะ เป็นยังไงวะโบกสุดท้ายได้ สุดท้ายได้บัดนี้เบิดขวดแล้ว ข่อยส่งบ่เสียปานใดยังวะ ข่อยส่งบ่เสียปานใด ข่อยอีลองของมึงอีกจะโบก หมดพอดีหมดเด้อเจ้าพ่อเด้อ นี่ มีสีสงสัยว่าบ่แม่นเนาะ ฮันกูว่าแล้ว
ไม่หยัง เอากูจะเอาแก้วให้เจ้าที่อีกเนาะ
มันบ่แม่นเจ้าที่ดอกว่ามึงนี่ล่ะ กูต้องว่าแม่นเจ้าที่มันบ่แม่นโอ้ยบักฮอนมึงเอ้ยนั่นห้ามึงนี่บักปอบทั้งสิ้นมึงกูต้องว่าแม่นเจ้าที่สิแตกเรากูจนหมดกูรู้ว่าแม่นเจ้าที่แรง
โอ้ยเนาะกินแน่บ่ได้ติขอเงินซื้อก็บ่ให้เนาะ
อุ้ยเซ็งแน่วะ
โอ้ยเราฟรีก็กินบ่ได้ติที่โพดเว้ยเมียก็ได้